ขอกราบสวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิวโน้ตบุ๊กของผมนะครับ มัน i3 นะครับ i3 RAM 8 นะครับ ไม่มีการ์ดจอนะครับ ภาพมันก็อย่างที่เห็นนะครับ จะดินน้ำมันนิดนึงนะ ในโน้ตบุ๊กนะครับ ถือว่าได้เท่านี้ก็สวยนะครับ FPS อยู่ที่ 36 37 นะครับ นี่นะครับ มาละ นี่ครับ ก็มาที่สนามบูธนะครับ โอ้ย ตั้งค่า setting นะครับ ผมนะครับ นี่นะ นี่นะครับ เอาที่เท่าขนาดหน้าจอนะครับ แบบนะครับ ของผมที่แรกมันเป็นพันนี้นะครับ ก็คือแบบโน้ตบุ๊กรับไม่ไหวนะครับ เล่นแล้วแหลกนะครับ ก็เลยปรับให้ต่ำสุดนะครับ ปรับมานี่นะครับ แล้วก็นะครับ ปรับเป็น10นะครับ แล้วก็นี่ ตามขนาดหน้าจอเราเลยนะครับ ปิด off หมดเลยนะครับผมปิด normal หมด normal หรือเปล่าปิดหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ปิดหมดเลยนะครับ เล่นผมว่ามันเล่นก็ มันก็พอได้นะ สำหรับเอาไปจะซ้อมมันก็ สำหรับคนที่งบน้อยก็ ว่ามาเล่นก็เล่นได้นะครับ ถามว่าลื่นไหมมันก็ลื่นนะครับ นี่นะ ครับลองไปสนามตีดูนะครับ FPS ล่วงลงมาที่15นะครับ15 20นะ ก็พอเล่นได้นะครับสำหรับซ้อม นะครับ โดนครับ ชอบเล่นซ้อมนะครับ ถ้า นี่นะครับ ครับเอาก็ ไปแค่นี้ก่อนนะครับ ไปที่อะไรนะ เย้ยตกแมป ไม่ตกนะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ จุ๊บจุ๊บ